กว่าจะออกจากบ้าน ดีค่ะ วันนี้-6 องศาหิมะตกนะคะ ไปส่งลูกค่ะ ส่งพี่ชายแล้ว ทีนี้ก็ไปส่งน้องหิมะตกค่ะพี่น้องค่ะ หนาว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 เอาหิมะมาฝาก Snö, snö, snö. Snö på rosorna där. Mm. มืดแล้วค่ะ แล้วก็ ลื่นด้วยค่ะ เพราะว่า เมื่อเช้าหิมะตกนะคะ เนี่ย แล้วทีนี้มัน บรรยากาศเหมือน หนาวขึ้นหนาวขึ้น เมื่อเช้า-6 องศา ตอนนี้-7แล้วพี่น้อง หนาวค่ะ เป็นน้ำแข็งแล้วเด้อหิมะนี่ ลื่น เดินกลับบ้านค่ะพี่น้อง <laughs> แว่นแต่หรอก ค่อยแค่นี้มีไฟหมองนี่ หนาวค่ะ หนาวก็ต้องเดินต้องอดทน นะคะ สู้ๆ หนาวหนาวหนาว หนาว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  กลับบ้านค่ะ ดีใจเห็นหน้าลูกพี่น้องเอ้ย ยิ่งมืดยิ่งหนาวด้วยแหละเนาะ ไปเห็นหน้ากันอย่างนี้ก็ดีใจแล้ว จะอะไรมากมาย กับชีวิต อยู่ให้เป็นสุขอยู่ให้สงบ ชีวิตก็สบาย แล้วกลับบ้านก็ ทำอาหารให้ลูกกิน ทานกัน ตอนเย็น ออกบ้านเช้าค่ำมืดเข้าบ้าน ก็ค่ำมืดค่ะพี่น้อง คนเราคนเฮาอย่าไปหาคาดหวังกับชีวิตเฮาบ่ฮู้ว่า อิหยังจะเกิดขึ้นอยู่กับปัจจุบันอยู่กับแต่ละวันนี่ให้มันมีความสุข แล้วก็บ่ต้องไปคาดหวังนำคนอื่น แล้วก็ คนอื่นก็อย่ามาคาดหวังนำเฮาพร้อม ประมาณนั้น สุขใดก็บ่เท่าสุขตัวเฮาเองแต่เฮาต้องยอมรับให้มันได้ นะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ หนาวขนาดใดฝรั่งเขาก็เฮ็ดงานเด้ งานก่อสร้าง นู่นน่ะ